แทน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  สวัสดีครับผม mr.blue นะครับอ่าวันนี้ก็มาเข้าสู่ช่วงเก็บตกมังงะที่ซื้อในเดือนพฤศจิกายนนะครับที่จริงคลิปเนี้ยการจะถ่ายเมื่อเดือนตุลาคมแล้วนะครับแต่ด้วยที่แบบว่าคิวทำคลิปในเดือนตุลาคมอ่ะค่อนข้างที่จะแน่นนะครับเลยทำให้เลื่อนมาในเดือนพฤศจิกายนแทนนะครับถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของเดือนตุลาคมแล้วกันนะครับอ่าวันนี้ผมจะมาเก็บตกมังงะกันนะครับว่ามีเรื่องอะไรบ้างซึ่งคลิปนี้ค่อนข้างน่าสนใจตรงที่มีหลายๆเรื่องอ่ะที่ได้ประกาศทำอนิเมะแล้วแล้วก็มีกำลังที่ฉายอยู่ด้วยนะครับอาจจะมีเรื่องอะไรบ้างมาดูกันเลยนะครับขอเริ่มเรื่องที่จบเป็นที่เรียบร้อยก่อนนะครับนั่นก็คือเรื่องอาโหเงโง่เล่มสิบสองนะครับที่จริงเล่มนี้ออกเมื่อในงานหนังสือนะครับเล่มสิบกับเล่มสิบเอ็ดค่อนข้างที่จะขาดตลาดนะเพราะว่าเขาพิมพ์เป็นเป็นแบบ on demand ด้วยนะก็คือพิมพ์แบบว่าตามเป็นออเดอร์อ่ะอ่าคนสั่งประมาณไหนก็จะพิมพ์ประมาณนั้นอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเล่มสิบสองก็เหมือนกันนะแต่เล่มสิบสองเนี่ย ผมยังหาเจอในร้านอยู่นะก็เลยแบบว่าอาคว้ามาก่อนแล้วกันเพราะว่าอาโหเยโง่เนี่ยเล่มท้ายๆเนี่ยกลายเป็นของแรไปแล้วนะครับที่จริงเป็นตั้งแต่เล่มแรกแล้วเพราะว่าเขาไม่ได้พิมพ์ต่อแล้วอะไรประมาณนี้เพราะว่าผมไปดูในเว็บอย่างเงี้ยคือหมดเกลี้ยงเลยนะครับสำหรับเรื่องอาโหเยโง่นะ ใครที่ชอบอ่านเรื่องนี้นะครับแล้วแบบว่ายังเห็นว่ายังมีขายอยู่ก็ให้ซื้อเก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ไงว่าเขาจะมาพิมพ์อีกทีเมื่อตอนไหนนะเพราะว่าโอ้โหเล่มสิบกับเล่มสิบเอ็ดเนี่ยค่อนค่อนข้างเร็วนะสำหรับเรื่องนี้นะไม่ใช่ว่าเรื่องนี้ขายดีหรืออะไรนะครับพิมพ์น้อยมากกว่านะจริงๆอ่ะผมก็แอบสงสัยนะอ่ะครับเรื่องที่เป็นแบบว่าพิมพ์แบบ on demand เนี่ยอ่ะถ้าทำถ้าสมมติว่าหมดเร็ว ไม่ใช่ว่าคนนะเขาให้ความสนใจกับเรื่องนี้เยอะ เพราะว่าเออแบบพิมพ์มาน้อยหมดเร็วอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเทียบกับเรื่องที่แบบว่าไม่ได้พิมพ์เป็นแบบ on demand อย่างเงี้ยอ่ะบางเรื่องยังเหลือ อีกตั้งหลายเล่มนะผมไม่รู้ว่าเขาน่าจะดูที่ยอดขายของหนังสือแหละอาจจะเป็นเพราะว่าอาโหเยโง่เนี่ยอาจจะยอดขายอาจจะน้อยกว่าอ่าถ้ายกตัวอย่างก็อย่างเช่นเรื่องแฟนเช่าก็ได้อะไรประมาณเนี้ยก็เลยแบบว่าเลยทำเป็นในรูปแบบของ on demand แทนอะไรแบบนี้นี่เองนะครับอ่าซึ่งผมไม่รู้นะว่าแบบ on demand เนี่ยจะต่างจากแบบธรรมดาอย่างไรนะเดี๋ยวถ้าถ้าสมมุติว่ามีความต่างหรือยังไงหลังจากที่ผมอ่านเนี่ยผมจะมาทำคลิปเปรียบเทียบอีกทีนะว่าอ่าโอ้โหเยโง่ฉบับปกติกับฉบับ on demand เนี่ยมันต่างกันขนาดไหนนะผมไม่รู้นะผมเดี๋ยวผมจะลองพิสูจน์ด้วยตัวเองก่อนถ้าสมมุติมันต่างกันมากเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูแล้วกันนะครับอ่า เรื่องต่อไปนะครับ เอาเป็นเรื่องนี้ก่อนละกันนะครับ ปริศนาบ้านเก่าเงามรณะเล่มหกนะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะเข้มข้นมากเลยนะครับกำลังแบบว่าโอ้โหชวนน่าติดตามแบบสุดๆนะ ว่ามันจะเป็นยังไงกันต่อนะสำหรับเรื่องนี้นะอ่าใครเป็นแฟนเรื่องนี้ไม่ควรพลาดนะครับ ญี่ปุ่นออกประมาณสิบสองเลยนะครับอ่า เรื่องต่อไปนะครับอนิเมะมาแล้วประมาณ ห้าถึงหก ตอน แล้วก็มีมินิอนิเมะที่เป็นแบบว่าตอนตลกตลกด้วยนะครับอ่ะแล้วก็ดูฟรีแบบถูกลิขสิทธิ์ที่มิวเอเชียด้วยนะครับสำหรับเรื่องแผนลับดับศัตรูเล่มหกนะครับ ก็กำลังเข้มข้นกันเลยทีเดียวนะสำหรับเรื่องนานะของเรานะครับ สาวน้อยผู้น่ารักของเรานะอ่าว่าเหตุการณ์มันจะเป็นอย่างไรต่อนะครับอ่าเพิ่มความคุ้มค่าขึ้นไปอีกนะครับ หนายิ่งกว่าเดิมนะครับอ่า ต่อไปนะครับ เอาเป็นเรื่องนี้ก่อนดีกว่านะครับยายตัวแสบแอบน่ารักยองโกโทเลเล่มเจ็ดนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ปีหน้าเนี่ยเขากำลังประกาศทำเป็นอนิเมะเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ ฉายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่า แล้วก็ผมได้ไปเพจของวิบุกินะครับ วิบุกิก็เขาโปรโมทเรื่องอนิเมะยองโกโทเลพอดีไงที่จะฉายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วเขาก็ได้บอกว่าเล่มแปดเนี่ยกำลังจะมาในไตรมาสแรกนะครับ ไตรมาสแรกเนี่ยก็คือมกราถึงมีนาปีหน้านะครับ ก็อยู่ในระหว่างนั้นนะครับก็รอลุ้นกันได้เลยนะครับสำหรับเล่มแปดนะ ส่วนที่ญี่ปุ่นเนี่ยออกประมาณเล่มเก้านะครับ ก็ถือว่าชนชนกันนั่นแหละ ก็เรื่องต่อไปนะครับ เป็นเรื่อง เรื่องนี้สี่เล่มจบนะ ก็ถือว่าแบบว่ากำลังดีแล้วกันนะสำหรับเรื่องคนขึ้นข้างนะ คนขึ้นข้างเนี่ยเอาเอาจริงๆตอนแรกๆก็นึกว่ายังไม่จบนะ เพราะว่าเนื้อเรื่องค่อนข้างที่จะไปต่อได้ยาวอะ่ะ แต่ก็แต่ก็แบบว่าอากลายเป็นแบบว่ากลายเป็นเรื่องสั้นซะงั้นสี่เล่มจบอะไรประมาณนี้นี่เองนะ ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะแปลกแล้วก็สนุกมากเลยนะครับ เล่มแรกแบบโอ้โหเข้มข้นมากเลยนะ แบบว่าทำทุกอย่างเพื่อเธอนะใครมาขัดขวางข้าให้หมดนะ <laughs> อะไรประมาณนี้นี่เองนะ ส่วนเรื่องต่อไปนะครับ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จบแล้วเช่นกันแต่ผมจำไม่ได้ว่ากี่เล่มจบนะ นั่นก็คือเรื่องเรื่องนี้ต้องถึงคุณยูโกะนะครับ อ่าก็เป็นแนวแบบว่าตลกแนวปีศาจอะไรอย่างเงี้ย และแบบว่าเออตัวละครอย่างยูโกะเนี่ยน่าจะเป็นแบบว่าอ่าเป็นตัวละครนักเรียนไงแต่แบบว่าอาจจะเป็นลูกของปีศาจหรือเปล่าดูจากหน้าปกนะดูจากหน้าปกแล้วแบบว่าปีศาจก็สู้กันกับอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วแบบว่ามากวนคุณโยโกะอะไรประมาณเนี้ย อ่า ผมยังไม่อ่านผมยังไม่รู้นะ ต่อไปนะครับเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะ คือแบบว่าเห็นลงภาพสีบ่อยมากเลยนะครับ แล้วก็แบบว่าโอ้โห เฮ้ย คือแบบว่ากระแสดีขนาดนั้นเลยเหรอ เห็นลงแบบว่าเออแบบเปิดหน้าสีบ่อยนั่นก็คือแวมไพร์โมโม่นะ แวมไพร์สาวโมโม่ <laughs> ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่ อื้อหือกระแสค่อนข้างดีที่ญี่ปุ่นนะ เพราะว่าลงภาพสีบ่อยมากเลยนะครับ อ่ะ เรื่องสุดท้ายนะครับ เรื่องนี้ก็ลงนิตยสารเดียวกับแวมไพร์สาวโมโม่เลยนะครับ แล้วก็ภาพสีก็ไม่แพ้กันเลยนะ คือแบบเปิดตัวหน้าสีบ่อยมาก นั่นก็คือเรื่อง Shadow House นะ หนูเงาของเรานี่เองนะครับ ซึ่งเรื่องเนี้ยอ่าผมแอบหวั่นๆนิดนึงนะ โอ้โห ให้เรทสิบแปดบวกนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าภาพอันสดใสนี้จะ dark สักขนาดไหนนะ เผื่อใครสงสัยนะครับว่าแวมไพร์โมโม่กับ Shadow House นี่ลงนิตยสารเดียวกันคือนิตยสารอะไรนะครับ นิตยสารที่ลงนั่นก็คือนิตยสารวิลลี่ยังจำนะครับ วิลลี่ยังจำเนี่ยเป็นนิตยสารอีกหัวหนึ่งของวิลลี่โซเนนจัมนะครับ ซึ่งอาวิลลี่โซเนนจัมเนี่ยจะอยู่ในเลในเลของโซเนนก็คือเด็กมัธยม ถึงเด็กมัธยมปลายอะไรประมาณนี้ ส่วนวิลลี่ยังจัมเนี่ยก็จะแบบว่าอาจจะผู้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ ก็แบบว่ามัธยมปลายจนถึงวัยผู้ใหญ่อะไรเงี้ย เนื้อหาก็จะเป็นแบบว่าการ์ตูนก็แบบว่าจะดูมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีความจริงจังมากขึ้น จะไม่มีแบบว่าต่อสู้แบบว่าแบบแนวโซเนนซะส่วนใหญ่นะ ซึ่งถ้ายกตัวอย่างที่ลงในนิตยสารนี้นะครับ นั่นก็คือมีกันเซอร์มีคารุกะซามะเล่นคามุยด้วยนะครับ ประมาณนี้นี่เองนะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเก็บตกในวันนี้นะครับ อ่าถือว่าค่อนข้างที่จะ คือเป็นคลิปที่ผมแบบว่าอยากจะพูดอะไรเยอะแยะหน่อยนะ คือมากกว่าเก็บตก เรื่องที่ซื้อมาซะอีกนะ โดยเฉพาะเรื่อง Shadow House อ่ะ เอ่อ ก็แบบว่ากำลังจะมีอนิเมะที่ฉายในปีหน้าแล้วนะครับ ซึ่งเร็วมากเลยนะ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นออกประมาณหกเล่มเองมั้ง หรือว่า หรือว่าช้าไปแล้ว ก็เลยทำเลย อะไรประมาณนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ผมคิดว่าประมาณนี้นี่แหละ โอ้โห คือแบบ Shadow House นี่น่าจะเป็นแนวลึกล้ำนะผมสำหรับผมนะ แต่ก็ยังแบบหวั่นอยู่ อู้สิบแปดบวกขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าเทียบกับแวมไพร์สาวโมโม่แวมไพร์สาวโมโม่นี่ก็ได้สิบแปดบวกเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้อะไรมากนะ เพราะว่าน่าจะแบบว่าเลือดสาดความรุนแรงน่าจะมาอยู่แล้วนะ แต่ Shadow House นี่คือเดาไม่ได้เลยว่า เอออะไรวะ อะไรจะสิบแปดบวกนะ เดี๋ยวผมขอดูข้างหลังปกหน่อยเขาจะเขียนเอาไว้นะครับว่าข้างหลังเขาเขียนอะไรไว้บ้างนะสิบแปดบวกดราม่าเซเนน supernatural ก็เป็นแนวดราม่าเรทเซเนนแล้วก็เหนือธรรมชาตินะครับอ่าไม่เห็นมีบอกเลยว่ามันสิบแปดบวกตรงไหนนะ บอกแค่แนวนะ ว่ามันเป็นแนวดราม่า มันเป็นเรทเซเนน แล้วก็เป็นเรทเหนือธรรมชาตินะครับ ประมาณนี้นี่เองนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ อ่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมไปกดติดตามเพจ Mister Blue Review กันด้วยนะครับ อ่า ลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสและก็เสาร์นะครับ อ่า คลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ กลับมาได้ไหม ได้โปรดให้เธอกลับมา กลับมาบอกผมว่าผมไม่ดีตรงไหน ผมยอมเปลี่ยนแปลง ผมยอมทุกอย่าง เพราะว่า ไม่อยากให้เธอไป